โกโก้ปั่นลาวาอัลมอนด์มีส่วนผสมและทำยังไง มาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราใส่น้ำแข็งลงไปในโถปั่นเลยนะครับ น้ำแข็งเนี่ยตักให้เต็มแก้วเลยนะครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มปรุงเลยนะครับ เราใส่ผงโกโก้พาวเดอร์แบบเข้มข้นนะครับ ผงโกโก้นี้เราใส่ไป 3 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปในโถปั่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงโอวัลตินนะครับ ผงโอวัลตินนี้เราใส่ไป 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปในโถปั่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายนี้เราใส่ไป 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยครีมเทียมอีก 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงนมอีก 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมข้นหวานนะครับ นมข้นหวานนี้เราใส่ไป 30 ml นะครับ ถ้าท่านไหนที่ชอบหวานมากหรือว่าหวานน้อยก็ลดหรือว่าเพิ่มได้นะครับ ในส่วนของนมข้นหวานนะครับ ใส่ลงไปในโถปั่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนี้เราก็ใส่ไป 30 ml เหมือนกันนะครับ ใส่ลงไปในโถปั่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมสดนะครับ นมสดนี้เราใส่ไป 90 ml นะครับ ใส่ลงไปในโถปั่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยช็อกโกแลตชิพนะครับ ช็อกโกแลตชิพนี้เราใส่ไป 3 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยเมล็ดอัลมอนด์สไลด์นะครับ อันนี้คือหัวใจหลักเลยนะครับ เมล็ดอัลมอนด์สไลด์เราก็ใส่ไป 3 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ เมล็ดอัลมอนด์สไลด์อบแห้งนะครับ แล้วก็ตามด้วยโอรีโอแผ่นนะครับ โอรีโอแผ่นนี้เราใส่ไป 3 แผ่นนะครับ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมทุกอย่างนะครับ นำไปปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้คือเมนูโกโก้ปั่นลาวาอัลมอนด์หรือว่าเมนูโกโก้ลาวานะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคน วันนี้สอนทำแบบละเอียด สอนทำแบบง่ายๆเลยนะครับ ดูคลิปจบนี้สามารถทำตามได้เลยนะครับ เมนูนี้เครื่องปรุงจะเยอะมากเลยครับ ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน ปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเข้มข้นมากๆเลยครับ เมนูนี้ อันนี้ก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเทเลยนะครับ วันนี้เราใช้แก้ว 20 ออนซ์นะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ ก่อนเทเรามาตกแต่งแก้วก่อนนะครับ ตกแต่งให้น่ากินหรือว่าตกแต่งให้สวยงามนะครับ ราดด้วยท็อปปิ้งช็อกโกแลตนะครับ ราดข้างแก้วตกแต่งให้สวยๆนะครับ แล้วก็สะบัดนิดนึงนะครับ เพื่อให้ลวดลายของแก้วสวยงามนะครับ หลังจากนั้นก็มาราดด้วยเมล็ดอัลมอนด์สไลด์อบแห้งอีกทีหนึ่งนะครับ ราดลงไปเลยนะครับ ราดลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มเทเลยนะครับทุกคน เทลงไปให้เต็มแก้วเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาท็อปวิปปิ้งครีมแบบเนียนๆเลยนะครับ เทลงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ สีสวยเข้มข้นหอมน่ากินมากๆเลยครับ เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ เข้มข้นมากๆเลยครับเมนูนี้ อันนี้คือเมนูโกโก้ลาวาปั่นนะครับ หรือว่าโกโก้ลาวาอัลมอนด์นะครับ สีสวยน่ากินมากๆเลยครับทุกคน เข้มข้นมากๆเลยครับ หอมโกโก้มากๆเลยครับทุกคน หลังจากนั้นเราก็มาท็อปวิปปิ้งครีมนะครับ ท็อปแบบเนียนๆเลยนะครับ ท็อปให้พูนๆเลยนะครับทุกคน กดลงไปเลยนะครับ วิปปิ้งครีม ละมุนหยดย้อยเลยครับ สีสวยน่ากินหอมๆเลยครับ เข้มข้นมากๆเลยครับ เมนูนี้เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ วิปปิ้งครีมไปเน้นๆเลยครับ หลังจากนั้นก็มาตกแต่งด้วยโอรีโอนะครับ โอรีโอหักครึ่งแล้วก็เสียบลงไปตรงวิปปิ้งครีมนะครับ แล้วก็โรยด้วยเมล็ดอัลมอนด์สไลด์อีกทีนึงนะครับ เมล็ดอัลมอนด์สไลด์อบแห้งนะครับ โรยข้างบนให้น่ากินนะครับ แล้วก็ราดด้วยท็อปปิ้งช็อกโกแลตนะครับ ราดให้ฉ่ำๆเลยนะครับทุกคน สีสวยน่ากินมากๆเลยครับทุกคน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ กับเมนูโกโก้ปั่นลาวาอัลมอนด์หรือว่าเมนูโกโก้ลาวานะครับ น่ากินมากๆเลยครับ